สาธุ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 เด้อ ขอให้รายการลูกหลานศึกดวลเพลงชิงบัลลังก์ดังๆปังๆร้อยล้านวิวร้อยล้านวิวเลยสาธุสาธุ
เทส จะไม่ฟังก็พร้อมพี่นี่แหละ
เอา โอ้
ก็เลทกันพอดี
ขอโทษครับขอโทษครับท่านโปรดิวเซอร์แหม
อ่ะ เดี๋ยวทุกฝ่ายพร้อมนะครับอาจารย์นฤตรีพร้อมนะครับผมพี่หนุ่มพร้อมนะครับเดี๋ยวเราจะตัดเข้ารายการกันเลย
ดูในเรื่องไหนฮะ
นุ่มๆเลยเหรอ พี่หนุ่ม
ศิลปินนะครับ
มอนิเตอร์พร้อมนะครับเดี๋ยวเราจะตัดเข้ารายการกันเลย โอเคนะครับทุกฝ่ายพร้อมนะครับ พี่แบงค์พี่แบงค์เปิดตัว
ตัวผู้เฒ่าบอก ยูนิตร่วมกันเป็นรอยนั่นบอกกายกาย น้องอะไรคะนี่ หลอกคะลูกใครคะ ลูกใครเนี่ย แม่หนูอยู่ไหนล่ะ แม่คนไหนคะ คนไหนคือบอสบิ๊กคะ คนไหนคือพ่อ พี่จะแต้มคนไหนพี่จะแต้มน่ะ โอ้หูจักเบิดอยู่ล่ะ พี่กล้วยคนไหนพี่กล้วยน่ะ หูจักจำชื่อได้ด้วยแล้วเนาะ เอาก็ต้องเปลี่ยนเนาะเขาเป็นดาราซ้อมเป็นดารา ไม่เราบทเรามันเยอะไงวันนี้บทบอสบิ๊กมันเยอะ ต้อง พูดทุกฉาก
ฝ่ายพร้อมนะครับ
ว่า
ห้า สี่ สาม สอง
เอา พอยายเบาแล้วออนจะบอก เอาหิมะเวียดนามก็ไปเดหิมะเวียดนามนั่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่
ได้ไปบอ เออ เขาได้ไปเวียดนามมาแล้วนะนี่
ศึกดวลเพลงชิงบัลลังก์อีกเช่นเคยครับผมนะคืรับวันนี้กับรายการดังระดับหนึ่งร้อยล้านวิวตลอดระยะเวลาห้าปีที่ผ่าน
อ ม มันหนาวนะนี่ไงเขาไปเมืองนอกบ่อยคนเนี้ย
ถือว่าเป็น
ไม่เคยเจอหิมะ
เหรอ
ไป ไปอัน <laughs> ไปเมืองนอกประมาณ
ทุกท่านนะครับผมพบกับท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของเราอีกเช่นเคยครับขอ
สิบพอสิบเทื่อแล้วแต่ว่าไม่เคยเจอหิมะจักเทื่อ เจอแต่ฝน
เดี๋ยว
ฝนที่ดี
ต้อนรับครูสลวย
เอาเฮียเงินไปก่อนเอาเฮียเงินไปก่อนได้
นี่ <laughs> หิตาหิตา
ฮีตา
โอ้โห
มือมืออาจจะ
หน้าตาสดชื่นมากเลย
อาจจะเลื่อนก็อาจจะเลื่อนสภาพ
ครูสลวยของเรา
เออกัน
เขาไม่มีที่ลง งานฟรีไม่มีที่ลง เห็นเลยว่าโอ๊ยงง
เป็นลงอุบลด้วยนะ
งานที่ได้หม่องลงก็เลยว่าเฮงไหนดีเอาอยากเรียน
โอเคสวัสดีครับ
สิไปลงโรงเรียนโรงเรียนจะเอาเมือนหากันเลย
โอ้โห
โรงเรียนจะเอาเมือนหาเพื่อนกันเลย
เป็นไงครับวันนี้คุณสวยครับผม
บอลเลนบอลเลนบอจัด สินะ
อ่าหลังจากที่คุณสวยครอบครองในวงการเพลงที่คู่มาตลอดระยะเวลาหนึ่งร้อยปีแล้ว
โรงเรียน วัดวัดแคบ น้ำสวมเยอะแน่นอนเมษา
เออ
เตรียมตัว
อ๋อ
บ้านดุงนี่ไงบ้านดุงวันที่เท่าไหร่
อ๋อครับผมโอเคคุณครูวันนี้รู้สึกยังไงครับผมรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
บอก พยายไกลจ่ายพ้นจัด เลิศไง วิมาอะไรใครนี่ป๊าด มาอะไรใครนี่ ไหนบอกว่าจะตัดผมทรงบอสบิ๊ก ขอพี่ระบบอันนั้นยูใดให้มันตรง
ขอบคุณคุณสลวยครับ
ตัด รอยังไงจัดได้เลยนี่อันนี้ก็ตัดนะ
เรื่องของเรานะครับวันนี้มีอะไรอยากฝากถึงน้องๆผู้เข้าแข่งขันในวันนี้บ้างครับ
อันนี้ใช่เจ้าของค่ายเพลงเก่าไหมคนนั้นไหมคล้ายๆคนนั้นนะ หน้าเหมือนเจ้าของค่ายเพลงนะ อีกค่ายหนึ่ง
พวกเรา
อยู่แถวเลย
ขอบคุณคุณเดียวนะครับผมอ่าโอ้โหวันนี้ทีมเหนื่อยแต่งตัวเท่มากเลยนะ เอาวันนี้พี่เสิร์ช มีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆผู้เข้าแข่งขันบ้างครับผม
ซ้อมดีๆนะเผื่อได้เอาขึ้นวงพี่โชว์นี้ แล้วบ๊อบเองก็ได้
ขอบคุณคุณเสด็จครับนะครับเดี๋ยวขอเชิญท่านคณะกรรมการประจำตำแหน่งได้นะประจำที่ได้เลยนะครับที่โต๊ะพนักงาน
เหมือนมากตอนนี้ตอนเราไม่ล้างหน้าไม่แต่งหน้าเหมือนมาก
เฮ้ยเช่นเคยครับผมกับอีกหนึ่งความสำคัญหนึ่งความท้าทายกับรายการศึกบันเทิงเพลงเฮ้ยศึกบันเทิงเพลงชิงบัลลังก์อ่ะขอข้ามที่สิ่งนี้นิดนึง
น้องลูกว่า
ผู้เข้าท้าชิงของเราในวันนี้นะครับผมเธอมีชื่อว่าดาวครับขอเชิญพบกับน้องดาวเลยฮะช่วงนี้มา
อันนี้แดนเซอร์ใหม่นะครับ สอนสอนเต้นด้วยเป็นครูสอนเต้นด้วยเป็นแดนเซอร์ด้วย
นี่มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราสัมภาษณ์กันเล็กน้อยนะครับสวัสดีน้องดาว
สัวผู้ใดกินอะไรกับบ่เก็บดีสิเรื่องเขาบ้านแล้วอ่ะอุ้ยอะไรแซ่บจัง
เดี๋ยวเชิญน้องดาวแนะนำตัวกับผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
หน้าเหมือนน้อง
เป็นอะไรแซ่บจังมันเป็น
โอ้โห
อ้วนไหมอ่ะ
คุณสลวยครับปิดไมค์ด่วนฮะ
อย่าบาทอ
สวัสดีค่ะ ชื่อดาวค่ะ มาจากอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
โอ้ คนอีสานคนอีสาน
แมนค่ะ
นะครับวันนี้
พุดดิ้งพี่น้อง
น้องดาว
พูดสลวย
โอเค
เยอะ
น้องดาว
สี่สิบพุดดิ้ง
ประกอบอาชีพอะไรดีกว่าประกอบอาชีพอะไรฮะ
แก่ข้าว
ตอนนี้ก็เป็นแม่ค้าขายปลาหมึกย่างค่ะ
ขายปลาหมึกย่างนะครับอยู่ที่บ้านเลยใช่ไหมครับน้องดาว
ใช่ค่ะ อ๋ออยู่